เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ เห็นแล้วหัวโผล่มาแล้ว หัวโผล่มาแล้ว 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 ขอตั้งอีกทีหนึ่งเห็นแล้ว นี่หัวช้างหัวช้าง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ทำอะไรอยู่ เห็นแต่หัว อยู่สองตัวนะ เห็นอะไรละ กินอะไรกินแขมไหม อ๋อต้นเต่าล้าง อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไง โอ้กินอะไรอยู่ อีกตัวหนึ่งเห็นแต่ตูดอีกตัวหนึ่งเห็นแต่หัว กินเต่าลังนะครับวันนี้ออกกินแต่วันเลยวันนี้ เห็นอยู่เนาะ โผล่แต่หัวมาวันนี้ กินอยู่กินอยู่ อ่า ก็โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่าโชว์ กินโชว์เลย ชัดชัด กินโชว์เลย ตรงนี้ไม่มีอะไรบังเลย โผล่แต่หัวนั่นแหละ ใช่มามาเนี่ยเอามุมนี้เนี่ยเถิบเข้ามาหน่อยนั่นน่ะ เออนั่นเนี่ย เอามุมที่มันชัดเนี่ยเนี่ยนี่มุมนี้ได้สวยๆเลย นี่แหละเอาตรงนั้นแหละชโลม อ้าวชัดเจน ตรงนี้ชัดเจน อืมสองตัวนะครับ เจ้าไข่เจ้าไข่ โผล่มาแต่หัว
แล้วออกมาแล้ว
<laughs> เอาเวลาเวลาแห่งความสุขมันน้อยรีบๆถ่าย <laughs> เดี๋ยวก็จะไม่โชว์ตัวนี่กิน เวลามันรีบใช่ไหม ก็ช้อปปิ้งอยู่นะ โอ้วันนี้ได้สวยมากเลย เห็นชัดเจนมากเลยท่านผู้ชม อ่าชัด ยิ่งกว่าชัด โอเคสวยงาม เต็มเต็มกล้องเลย กินเต่าลังครับสบายใจ อ้าวแม่สร้อยออกมาแล้วเฮ้ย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 
หมอพี่ลูกหมู
นี่นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นกอไผ่กอไผ่ นี่
มาตอนนี้ โชว์ตัวสองตัวแล้ว
อ้าว
อ่า
สามตัวที่สามตัวที่สาม
พี่ลูกหมู
โอ้ย
อ่าโน้นแม่สร้อยนะครับแม่สร้อยมาโชว์ตัวแล้ว
แม่สร้อยแม่สร้อยแม่สร้อย แม่สร้อยไหมแม่สร้อยไหม เห็นยังเห็นยัง เห็นยังเห็นยัง
ตัวแล้วตัวนะ
อ่าดูหน้าชัดๆสิ โอ้ยแจ่มแจ๋วแวว โอ้ยสวยงามมากเลยท่านผู้ชม มีอะไรไทย
ครับแม่ แม่ครับสวัสดีครับผม
มาแล้ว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  โอ้ มาเป็นคู่แพ็คคู่ นี่แพ็คคู่ นี่แม่สร้อยนี่แม่สร้อยอยู่นี่นะ แม่สร้อยอยู่นี่ เห็นไหมจ๊ะ ชัดเจนโอ้ย
รอบที่ไป
อ่าเป็นบุญแล้ววันนี้เราเจอช้างช้างป่าชุมพร สามตัวเลยข้างล่างก็ โผล่หัวมา นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ฝั่งนู้นก็แพ็คคู่นะ แพ็คคู่แพ็คคู่ อยู่ไหนอยู่ไหน แพ็คคู่แพ็คคู่ นี่ไงแพ็คคู่ โอ้นี่มาเลยนี่เต็มเต็มเลย คู่เลยเนี่ย อ้าว อ้าวแม่สร้อยหันตูดไปแล้ว แม่สร้อยหันตูดไปแล้วจะไปแล้ว ชัดเจนมากยิ่งกว่าชัด หันหน้าหากัน มามาแบบปลอดภัยแล้วอยู่คนละฝั่งเขานะจ๊ะทุกคน อืม
ใช่ ใช่
พูดเขาพูดเขาเขาหวานหวาน
ใช่ครับ
เออมีครับมีผมด้วย
ใช่
จ๋าด้วย
ครับผม
มีจ๋าด้วย มีจ๋าด้วยพูดกับแม่
แม่สร้อยหน่อยนะครับดูแม่สร้อยหน่อย
พูดกับแม่พูดเพราะๆ
อ่าแม่สร้อยครับผม
พูดกับแม่พูดเพราะๆ
แม่สร้อย ตายเฉยเลย ไปแล้ว ไม่เห็นเลย ไปแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ อยู่ด้วยกัน อ้าวมุมนี้ นี่นี่นี่ ชิบ เดี๋ยวนะข้างมันชี้ข้างเขาอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียว เราถ่ายไร้กล้องมันอย่างนี้ประมาณในวุ่นๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่ถ่ายไร้กล้องก็เพื่อนๆไม่เห็นอีก เดี๋ยวนะ ไป ยังอยู่ยังอยู่ เห็นกระตู เห็นกระตู เอา เห็นกระตูก็เอาวะ ไปไหนละ เดี๋ยวนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วแน่นะ นั่นแหละนั่นแหละ ตัวเห็นอยู่ฮะ อาจจะยุกยิกนิดหน่อยนะขออภัย ผมก็พยายามอยู่นะ เนี่ย
พี่ลูกหมู
เขากินกันอยู่แต่นะเขามี
พี่ลูกหมูครับ
ต้นเตาลังอยู่ เนี่ยฝั่งนี้ก็กินอยู่ เนี่ย เตาลังอยู่
พี่ไข
เห็นแล้วเห็น่แล้วเห็นแล้ว
อ่า
ไข่ใช่ไหม
ไข่พี่ไข่
เจ้าไข่มาแล้ว
ไอ้ยกหัวมาไข่เอฟซีนี่มึงเนี่ย
ดูหัวเขาดิ ดูตาหน่อยสิ โอ้ชัดเจนวันนี้ ชัดสุด เขามาส่องเราเขามาส่องเรา เขามาส่องเรา ช็อตเด็ดเราเห็นไหมเห็นไหม นี่หนึ่งตัว ข้างบนนี้แม่สร้อยนะ เห็นไหมแม่สร้อยเห็นไหมเนี่ยเห็นด้านข้างเขากินอยู่
แล้วมาดูตรงนี้ เขาฟากฝั่งนู้นคือมันสูงแต่วะ นะ
ฝั่งไหน
ไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยช้าง เห็นไหมคุณผู้ชมช้าง ช้างป่าชุมพรสวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างช้างเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วค่ะ
ที่ตาเฝ้าระวังช้างช้างป่าชุมพรนะครับตอนนี้อยู่ที่ ซอยพยุงสุขใจนะครับช้างออกแล้วนะ อยู่หัวเขาป่า ป่าโปร่ง
แล้วคือลงหลอย กัน
อืม
ต้องไหลไปใหญ่เลย
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
ดูแนวอะไร
ลมแรง ฮะ ลมแรง เป็นตัวตัวก็เอาละ เดี๋ยวนั้นก็เป็นช้าง สวัสดีครับแม่บี ไปทางไปทางเชียงรายจ้า ทางอยู่ข้างหน้า หน้า ไม่หัวซาเลยใช่ไหม ไม่หัวซาเลยกินอยู่ เขากินอยู่ สวัสดีเจ้าแม่แม่ซีครับทุกท่านครับช้างป่าชุมพรนะจ๊ะ เราส่งให้ดูอยู่นะเจ้าวันนี้กระทั่งชุมพร ส่งหัวใจกอดกอดมากอดกันกอดกัน อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ซอยพยุงสุขใจบางมาก ช้างกำลังออกนะ สวัสดีทุกท่านนะครับช้างป่าชุมพรนะจ๊ะ เอากันสดๆเลย เป็นไงเป็นไง เห็นยัง อ่าใครอยากมาดูช้างมาได้เลยนะตอนนี้มารีบๆมาเลย ทันทันทัน อ่าอย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ผมถ่ายเป็นคลิปด้วยนะไลฟ์สดไปไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดเท่าตามคลิปนะ คลิปเราใช้ กล้องตัวใหญ่ถ่ายเลย มันก็ชัดกว่ากัน สวัสดีป้าทองมาแล้วจ้าสวัสดีไปทางนครนายกป้าทองแจ้ คิดฮอดคิดฮอด อ๋อไปไหนละอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาจะฆ่ามาจะฆ่า
นี่นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ อืม เดินนะเดินนะ
ไปตามกันแล้ว
เดินนะเดินนะ ดึบขึ้นดึบขึ้นเออจะขึ้นบนนั่นนั่น
ไปตามกันแล้วครับ
อ่า ไปละไปละ
ไปแล้ว
อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ้าว ขึ้นบนแล้ว
ตอนนี้เราก็ตัวไปบ้านด้านหน้าฝั่งใต้เลย โอ้ขนมาด้วยเหรอ
สวัสดีครับป้าทอง อืม เห็นตะตูดเห็นตะตูด เข้าไปละเข้าไปละ หายแป๊บเข้าตา เห็นตะตูดแป๊บแป๊บอยู่
มาด้วย
เขาไปกินใบนั่นแหละ ไปกินใบต้นตะลังที่เขาล้มลงนั่นแหละนะ ถ้าไปกินใบอยู่นั่นนะ เห็นสามตัวนะวันนี้นะ สองตัวไปไหน
อะไรนะ